พอขมับเต็มขึ้นแค่10 วันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดี happy ค่ะแล้วก็เรื่องความลับก็คือตอบโจทย์เลยค่ะ
อ่า อ่า
ขออะไรก็ได้อย่างนั้นอะ
สวัสดีค่ะ ตั๊กค่ะ วันนี้นะคะ ตั๊กจะมาแชร์ประสบการณ์ในการฉีดฟิลเลอร์นะคะ ตรงขมับตั๊กมีปัญหาเรื่องขมับมันตอบนะคะ แล้วก็ตั๊ก ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็มาเจอเพจของคุณหมอโกวิทนะคะ แล้วตั๊กก็เข้ามาดูรีวิวแล้วก็ได้ปรึกษาอาจารย์นะคะ แล้วก็ตั๊กเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของโหงวเฮ้งด้วยนะคะ คุณหมอก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับโหงวเฮ้งด้วยในเรื่องของตรงนี้ขมับก็คือในเรื่องของความรักหน้าที่การงานการเงินนะคะ ถ้าเราสนใจหรือว่ามีความเชื่อในเรื่องโหงวเฮ้งนะคะ อาจารย์โกวิทเขาก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากเลยค่ะ ตอนฉีดนะคะ ก็คือคุณหมอโกวิทก็จะฉีดฟิลเลอร์ตรงนี้เติมเต็มตรงขมับนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราเปลี่ยน แล้วก็ดูสวยขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์เราได้นะคะ คุณหมอโกวิทก็จะฉีดยาชาก่อนนะคะ ก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ แล้วก็เราจะเห็นผลณตอนนั้นเลยนะคะ ก็คือคุณหมอจะให้ดูรูป before กับ after เลยนะคะ เราก็จะส่องกระจกดู แล้วก็จะเห็น การเปลี่ยนแปลงในรูปหน้าของเราในเรื่องของขมับนะคะ ว่ามันเติมเต็มณตอนนั้นเลยนะคะ เราจะเห็นผลทันทีเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องตากสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้มาติดตามหลังจากการฉีดฟิลเลอร์ไปครบ10 วันเนาะฉีดฟิลเลอร์ของน้องตั๊กเนี่ยหมอฉีดเพื่อปรับโหงวเฮ้งด้วยหมอก็ใช้ฟิลเลอร์ประกอบควบคู่กับศาสตร์ของโหงวเฮ้งสวยด้วยแล้วก็ถูกต้องตามศาสตร์โหงวเฮ้งด้วยฉีดตรงไหนไปบ้าง
ตอนนี้ ก็ฉีดตรงนี้ค่ะตรงขมับ
ขมับและ
แล้วก็ตรง
คาง
คางค่ะ
เหตุที่ต้องฉีดคางเนี่ยเพราะว่าน้องตั๊กเนี่ยแก้จมูกกับหมอด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จมูกมันพุ่งขึ้นมันสวยขึ้นคางมันเลยยิ่งดูสั้นเห็นไหมครับ
ค่ะ
เห็นคางชัดเจนเลยนี่คางสั้นเลยปากมันอยู่นำหน้าคางอยู่แต่ตอนนี้คางนำหน้าปากนิดนึงแหละอย่างเงี้ยคือสวยทำคางเพื่อให้รับกับจมูกคางที่สวยงามเนี่ยตามหลักของเฮงคือต้องมีเนื้อกลมมนคางผู้หญิงต้องไม่ป้านต้องไม่ตัดและ ต้องรับกับกรามเห็นไหมครับรับกับกรามคือมันดูละมุนเป็นเส้นโค้งเดียวกันคางที่สวยงามตามศาสตร์นี้เขาบอกว่าจะเป็นคนมีความสุขในชีวิตในอนาคตบั้นปลายก็ไม่โดดเดี่ยวจะเป็นคนที่มีบริวารและบริวารดีซะด้วย
ใช่ค่ะก็คือในเรื่องของบริวารก็เยอะขึ้น ก็ดีขึ้น
เรื่องความรักเนี่ย จะเป็นที่ขมับหมอให้ดูภาพ before เห็นไหมครับขมับจะตอบจริงๆสาเหตุของขมับตอบมีอยู่4อย่าง1ก็คือการไปฉีดโบท็อกซ์ลดกรามเนี่ยมีผลทำให้ขมับตอบแล้วก็แก้มตอบด้วย2ก็คือการไปผ่าฟันคุดหรือผ่าฟันซี่กรามฟันเคี้ยวเนี่ย3ก็คือการจัดฟัน4สุดท้ายคือพันธุกรรมของเราข้อสุดท้ายถูกไหมซึ่งขมับเนี่ยมันเป็นวังสมรสเพราะฉะนั้นเขาบอกคนที่ขมับตอบเนี่ย1คือเป็นคนอภัพรักแต่ถ้ามีแฟนแฟนก็ดูแลบ้างไม่ค่อยดูแลบ้างพอขมับเต็มขึ้นแค่10 วันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดี happy ค่ะแล้วก็เรื่องความลับก็คือตอบโจทย์เลยค่ะ ขออะไรก็ได้อย่างนั้นอะ
เรารู้สึกได้ไหมว่าแฟนรักเรามากขึ้น
ใช่รู้สึกว่ารักมากขึ้นแล้วก็ดูแลดีมากขึ้นค่ะมากกว่าเดิม
เห็นไหมว่ารูปหน้าเปลี่ยนไปเลย จากหน้ามันค่อนข้างสั้นๆเนี่ยหน้าดูยาวขึ้นขมับเต็มขึ้นดูเด็กขึ้น ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยขอบคุณน้องตั๊กมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจให้เห็นว่าคนที่มีปัญหาแบบน้องตั๊กเนี่ยเราอยากปรับให้มันดีขึ้น ก็โดยใช้ศาสตร์ของโหงวเฮ้งปรับรูปหน้าในแต่ละ1 cc ที่ฉีดหมอคำนึงถึงเรื่องโหงวเฮ้งด้วยเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์มันถึงว้าวขนาดนี้นะครับขอบคุณน้องตั๊กนะครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์
สวัสดีครับ